เราประชาสีดันเลย
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับเอฟ ซี ที่ติดตามทางช่อง
เราประชา เราประชาเสีย
YouTube ฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับ
เสด็จพี
ทางเพจ Facebook ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจครับ
ลูกเข้าน่ะตัวดำ
เริ่มแล้วตัวอย่างบางตอน
สัวซ่าขนาดนั้นโหนก็เลยทำนายไปแล้วเพคะสิมาหับพี่หับห้อนอย่างเพคะเสด็จพี
เอาละเอาละเอาละปล่อยปล่อยคิดคักๆสักก้อนเท่าแม่นสิขี้ไล่ขี้เลจังไหนมันก็ลูกเฮาดีเด้อนี่
ขีด
ปล่อยก็ฮักคือเก่า
ขีดใจมันกับว่าขาวดอกเพคะเสด็จพีก็เห็นอยู่ว่ามันดำมันเป็นตาขี้เดียดเพคะเสด็จพี
ส่ง character เด็กวัดนี่คือ เขาขาบอกดำแม่บอกยังกับเถียงซอยเถียงแค่บอกดำเถียงแค่บอกดำโอ้ย ทางนี้ทางนี้ ดำมันเป็นลูกเจ้าตัวแม่มันเป็นลูกหมาตัวเล็กตัว
ดำมันกระลูกแต่ทำไมมันจะลูกหมาตัวเล็กล่ะแม่
ยังมามันดำมึงไม่ได้เห็นมึงเห็นดิมึงเมื่อตาเบิ่งได้เดี๋ยวมามันดำมันขี้ให้กูขี้เดียดนะ
มันจะได้พอใจอยู่บ่ รายการเลยเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มันไปค่ะชัวการเลี้ยงมันเป็นเนาะ
น้องยู
เอาหมดอะไรคะ
อะไรนะครับ เพิ่นเพิ่นบ่ให้บอกว่าให้เป็นยาจำสวน
คนลุกเลยอ่ะผู้ใดมีเวียกมีงานเนี่ยก็แยกย้ายกันไปเฮ็ดไปลูกไปเดี๋ยวพอสิว่ากับแม่อีกดอกไป
นั่นพี่น้อง
เลิศบทเนี่ยจำสวนของฉัน
รอเด้อ
อันนี้ถ้าแม่เออถ้าแม่แม่แม่ character ตรงข้ามบอลนี่ก็คือ พอ
ตอนนี้เข้มแล้วครับเข้มข้นแล้วพี่น้อง
ไปไป ผมมากินข้าวบะแซ่บแม่เห็นไหมล่ะผมไปไปไปใช้ของแม่แกแก ตะกี้
อันนี้แค่ฉากแรกเลยพี่น้องครับ
เด็กวัดวัดมี
โอ้ยทางผีกระติวมาทางผีพี่น้องเฮา ทางผีกระติวพี่ทางพอทางผีคนนะ
เพราะฉะนั้นบุคลิกก็คือ
เอ้า
เริ่มสนุกแล้วใช่ไหม
น้ำจิ้มโดยเด่น
เดี๋ยวเดี๋ยวส่วนส่วนน้องครับ เดี๋ยวจะเอ่อพอใช้เราจะเราจะอัดให้
นี่ ดี ดีเด้บ่ได้ มีก่อนลั่นน้ำมูเขา เรื่องบ่ได้ทองอย่าง เอาพี่น้องเข้า เซิร์ฟเซิร์ฟซื่อๆดอก
น่าจำสวน
เป็นตะมวนเหรอ
เอา เบิ่งเอาพี่น้องเขา
เถียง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 แค่ประกันเลย
บ่ได้
ครับนี่ว่าว่าได้ใส่
บ่ได้
ต่อไปบรรยากาศการซ้อม
อันนี้คือนางเอก
วันแรก
เอาไหมเร็วเอา
อ่ะอันนี้ ปั่นเนื้อกันบ่นี่คือจังได
ปีนี้สวยขึ้นนะคะดูปีนี้เขาเป็นสาวเราเดียว
เขาจะเป็นยูเป็นเนาะเขาจะเป็นย่องกันเป็นอืมยูเป็นเนาะนิดหน่อยซุ่ม
เอาฉากสองครับตัวสาม
โอ้ยอยาก ฉากนั่งล่ะจริง
อันนี้เป็นนั่งเจ๊
อุ้ย เมืองโกพะนะ
เมืองหยังนี่เมืองหยังนี่
เมืองโก ปาดนี่บอกนี่บอกเมื่อ พ่อหมายลูกดกติน โอ้
ลูกดกวะ อันนี้ลูก
พี่วรชัยนะครับเปิดเปิดโตแล้วเมืองโกสมพี โกสัมพีเมืองนี้ ลืมไม่ลง เอา
อันนี้เป็นโทรศัพท์ปลอมกัน
แม่นอยู่ นี่แหละครับเมื่อแรกกะว่าท่านได้ซ้อมเด้อพี่น้องให้ให้ว่าทำความเข้าใจกับบทซื่อๆครับผม สวนเสเฮฮากันแน่หน่อย อืม อืม ป้าแม่นเบิด
มีแต่ผู้สาวเนาะเมืองนี้เนาะ
เนาะ ที่หญิงไอ้กะยูที่หญิงไอ้กะยูฉากนี่ล่ะ
แม่นบ่
แม่น แต่ว่าซื้อมงมาทันแล้ว
อันอันเมืองนี้พอคือคือโดกแถมถามพอแล้ว
อันนั้นเสด็จพ่อนี่เสด็จแม่นี่
โอ้ย
น้องสกายโอ้อันฮิปฮอปอันนี้แม่งในน้องสบายดีอยู่ดีไหมฮะ
สบายดีครับ
บ่
แม่นแต่ว่าช่วงนี้
บ่ ไปได้พ่อได้อยู่ได้กินตัวทางบ้านเฮา
ก็ได้อยู่ครับ
เอาน้ำซ้ำปลา
เฮ็ดให้เฮ็ดหน้า
บ่คือเก่า
เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ก็
เออคือเก่าล่ะเต็มระบบ
ลืมลืมลืมเบิดแล้วครับมันล่ำ
เออบ่เป็นหยังยังเริ่มใหม่เฮา ให้หลับ
ยังยังมาใหม่นี่น่ะ
กล้อง ไปของน้ำโอ้คือยังมาใหม่นี่
ยังมาสมัครใหม่
มันเป็นธรรมดาละ
แน่นอนนะ
อืม
แน่นอน
ธรรมดา
พระเอกเฮานี่แบบมาใหม่
เออ
แม่
เออ
ฝากคะแนนมาให้ส่งเลขบัญชีมา
สองสองพันคะแนนเลยเหรอ ไม่
แม่
เห็นเห็นยกสองนิ้วเนาะ
แม่เอมมี่สวิตนะคะ
โอ้
แอนค่ะ
โอ้ครับขอบคุณครับขอบบอกลาครับขอบคุณด้วยกันนะครับ
พี่นี่พระเอกพระเอกเข้าแบบรอพี่
แม่นบ่โอ้อยากเห็นหน้าเราล่ะเพิ่นเพิ่นบ่ทันเปิดเผยตัวตน
เนี่ยก็แบบเสื้อไผ่แห้ง
แม่นบ่
ชอบไผ่แห้งแต่ได้ว่าพระเอกปีนี้นะ
จน
เขามามักพี่น้องเสด็จพ่อกับมีความสุขแล้วเป็นว่าจ้าน้องๆ
เอา นี่มันเป็นตา
เสด็จพ่อไหมคะ
เป็นตาสั่ง
เสด็จแม่สิมาช่วยมาหลายปีเสด็จพ่อยังอยู่ไหนแล้วลูกๆเป็นยังสิอยู่บ่ได้ ลูกน้องคุณนี่มาจากไหน พวกเลยจ้าในเมื่อพวกเลยไม่ต้องมีครู ลูกนี่เป็นน้องที่เป็นเรื่องนี้
แม่น
อืม
เอาความเป็นมานะเป็นรุ่นนี้ไป
บ่แม่
คนละคนโอ้ย
แม่ทำสวนเนี่ย
ตี
บาทเผากำแล้วนี่ออกแล้วนี่
น้อง แรงสัก ลุ้นนะครับ วันนี้พี่นัทสุรศักดิ์และก็น้องมณะนะครับ
แต่รุ่นนี้จะเป็นคนที่ว่า ว่าอยากเอาผู้ใดดอกผู้ใดเอาผัวประมาณนี้
ถือว่า
พอนี่ล่ะ
เป็นปฐมฤกษ์ นะครับพี่น้องเขา
คนที่ตามพ่อก็คือถามว่าแต่คำสั่งขันสร้างเราไปเลยได้แบบว่าพ่อพ่ออะไร พ่อได้เบิ่งยังเลย เป็นเขาเป็นทหาร ประมาณนี้โอเคในเรื่องนี้ก็คือจะ ล่าพอไปชมสวน
รับจบเบิร์ดเมืองเลยเมืองไหนเพิ่นป่วยครับรับจบ
เออจบไปสิ เมื่อกี้พูดอยู่แล้วนะ
น้องยูขั้นเขียวให้เอ้า แย่จังเลย เป็นอดีตวิสัย ครับพี่น้องเขาถือว่า ผ่านผลไป โอ้ยพอดีทวิสัยถ่ายคลิปจาก
ฉากที่
นี่
สามฉากที่สามก็จะเป็นกลุ่ม เปิดตัวกระดำ
ไปแล้ว
กับกลุ่ม เด็กวัด
นี่ ครับ
ได้บอก
มามาจะเสียวมามาพัฒนาเดิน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 ก่อน
ในเรื่องนี้
เออ
คนคนนี้
ตอนนี้พระเอกนางเอกเพิ่นยังไม่ทันได้เปิดตัวนะครับพี่น้อง อาจจะมีสับตาหลอกเล็กๆน้อยๆขอตรวจขอให้พี่น้องกันแล้วกันนะครับ
ไม่ใจเนี่ย
เพราะมูจะมีตามมา
มูเดือดหาด้วยไงคือ คือในในความเป็นจริงคือมูเธอยังมาวันท่านหอดวัด
อาจจะมีสับขาหลอกเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่า เพิ่นก็ยังบ่ได้ เปิดเผย พระเอกนางเอกเต็มที่นะครับ ผมเดี๋ยวสิแม่นผู้ใด พี่น้องจังถารับชมกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้พอดีที่สักกะ ลาพี่น้องไปเพียงสำนีก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วจังได
แม่มันได้กินยัง
ว่ากัน
แต่ด้วยความปลอบใจก็คือว่า
โอ้ เดี๋ยวยังไงบอกกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ สวัสดีครับผมใส่ไปนี่ สกายน้องกล้องไปเข้าห้องน้ำนี่โอ้โหมีแต่ติ๊กทีมนี่แหละกรีดเป็นกรีด